ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเซียนเรียกพ่ออาม่าเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาพบกับเฮียช้างตกมันอีกเช่นเคย วันนี้เฮียช้างตกมันจะพาไปพบคู่ระหว่างราโยบาเยกาโนพบบาเลนเซีย ในศึกลาลิกาสเปนในเวลาตีสอง ราโยบาเยกาโนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเลนเซีย โดยเจ้าบ้านราโยบาเยกาโนฟอร์มของพวกเขายังคงย่ำแย่อยู่ครับ สิบเอ็ดนัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลย เป็นการเสมอสามแพ้ไปถึงแปดเกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาเลนเซีย ผลงานของพวกเขาดูดีขึ้นมาหน่อย ห้าเกมหลังสุดพวกเขายังไม่แพ้ใคร เป็นการชนะสามเสมอสองเกมด้วยกัน มองดูแล้วเกมนี้บาเลนเซียยังดูดีกว่าในทุกมุม เฮียช้างหล่อมากฟันธง บาเลนเซียมีเฮแน่นอน จัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ